ดพี่น้อง
เด้
เฮ้ยสองสาวเฮ้ยนั่งเฮียงกันดู
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ป้าเฮ้ยมึงน่ะประจำอยู่ครัวบ่เฮ้ยมึงน่ะ
เออ
อ่ะเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะป้าสองสาวพี่น้อง
พวกเราเลยนะ
กูปาดให้ก่อน
มา
เข่งตัวไหน
เนี่ย ได้นะ
ตัวนี้นัว แซ่บบ่ต้องเอากินอีกเว้ย
แซ่บแต่ตัวนี้ตัวนั้นน่ะเจ็บแน่กูส่งกับบูมี่
พวกสำนักเออ
ป้าโต
โตเด้
เผ็ด
โตเด้
กินเพชรบ่ได้ลายไปไหนเด้อกูอยากคอย ไอ้การลูกอีกบ่ห้ามอยากนะ
เฮ้ยต้มเป็ดแต่เมื่อคืนนี่บ่เนี่ย
อยากกิน
มันตำอยู่มุมได้ก่อนไปสองจาน
เจ๊ทอดว่าอยากส่งมะขามนี่
สองจานปะ
กับแจวปลาแดกมะขามหน่อย
แซ่บโคกนี่อร่อยมากเลย
กูเบิ่งซีซัน
เฮ้ยสองจานป่ะ
ใส่ซองเฮ้ย
แบ่งกัน
พวกวงไผ่ไฮโลก็จะอยากเลย
เอามาแบ่งเฮ้ย ยิงจ่อยบ่ได้ไปซ้ายพี่น้องเอ้ยอยู่ในครัว
ต้มสดน้ำต้มเป็ด
เฮ้ย มันคือบ่ตากไปเฮากินซั่น
ต้มไก่ไป
มีหูพี่น้อง ว้าว หน้าขาว
จอนมึงใส่จอยมึงใส่จานอีกเด้อค่ะหมูน่ะใส่จานมาเจ้า
ขาวเหลือมมากๆเฮ้ย
เขาคือกานี่ว่า
ใส่ใส่ทีมยังคือเขา
ตายนะ
เรนา อย่าทาร้ายแล้วเด้อ
เจอกันเฮา
จะไหนมันสีดำแอนนานั้น
เป็นบ่อนาเฮาเนี่ยฮะกับไข่ในยายา
ทำท่าไปยังปื้อปื้อปักกี้ไม่โม้
อย่าว่าดังร้ายอย่าพอสวดอยู่
เราไม่มี ว่าพุทธาเปิดเปิดไม่โม้
ข้าวปื้อปื้อพี่น้องเอ้ย ยิงจ่อยบ่ได้ไปใส่เด้อพี่น้องอยู่ในครัว มาเองถือซอยจานหนึ่งมา เอามาจับขึ้นมามึงเอามามึงเอาสองจาน
ต้มไก่เอามาต้มไก่
เอาพักใส่นี่ในที่แหละ นี่ใส่นี่ครึ่งหนึ่งนี่ โอเคมึงถือออกมาตัวนั้นนะ
ถือไปเฮ้ย ต้มเป็ดก็ไหวฮะแหละ
อะไรจอนบ่ได้เอาที่เผาเฮ้ย
ตำมะคุงพี่น้อง โอ้ มึงมานบ่สี มานบ่สี ใส่หัวลึกๆมึงอย่าให้แบ่งเท่าเบิดได้สี
เด้เนี่ย
อย่าไปไก่ปืนได้
บ่
ของแท้ตอนนั้นของแท้
ของแท้
เฮ้ยเขาถ่ายมันติดเรื่องมาใหญ่
ถ่ายยังจักได้ยังบ่ได้ถ่ายจักเทื่อ
บอกเอาบอกจับอีกมาเก่า
เอากองร้อน
มาเล่นไพ่ให้จอย
เล่นไพ่ให้จอย
แต้มหน่อยเฮ้ย
โธ่คันมันมีเงินมันก็สิเสียให้แต่มึงอยู่กูรอบแล้วมันเล่นเป็นติ
ไพ่
จอยนะ
มาเล่นเป็น ฮัลโหล โทรศัพท์พออีหนุ่ยมันเป็นหยังหักคือบ่ได้เออบ่มีเน็ตหักโทรหาหมู่ได้ กูละนาย เราหอดแล้ว
เอาย่าให้จอย
หาจักหน่อย
จอยจะเล่นไพ่
มันสองงานพี่น้องเอ้ยคนก็สิบ่ค่อยหลายปานใด ไปทางพุ่นแหน่ทางพี่แหน่
ฉากเฮ้ย
มื้อโป่งพู้นแหละ มื้อโป่งพู้นแหละคนจังสิหลายแหน่
ของเมื่อคืนนี่แล้วจะมาได้รับได้นอนนี่
เป็น
ของแจ้งเลยได้มาแรงนี่นะ
อืม อืม
มันเห็นได้อยู่มันบ่ได้นอนน่ะ
พักก่อนเฮ้ย
บอกมันเห็นได้อยู่มันบ่ได้นอน
จนบ่ได้หลับบ่ได้นอน
เล่นไพ่
พากันเตรียมน้อยบองเมื่อคืนนี่
พันหลังจากที่กูเมื่อตอนนี้กูละพันปาปตาตานั่งเล่นไพ่ในนี้ใส่เสื้ออันสีอันน่ะเพิ่นได้สีดำๆดำกับบ่ดำบ่สีดำตัวเพิ่นใส่เพชรงานเฮือนนั่นกูน่ะ
แขนยาว
นั่นแล้วเออยืมแหน่เด้อรถน่ะเพิ่นว่ามื้ออื่นน่ะยืมมาแก่แหน่เด้อเพิ่นว่ากูละแก่หยังแก่นี่แหละเพิ่นว่าภาสิแก่แล้วนะมันบ่แม่นหน้าที่เฮาหน้าที่โลงศพบัดมื้อเช้ากูเมื่อมากูมาเล่าให้แม่ฟังหาก็เฮ็ดกินพวกไอ้ว่าโทรมายืมแหน่รถน่ะว่าจะหารถแหน่มาแก่รถพอตาตาแหน่รถพอตาตาตายว่าซั่น พอกูก็ขับก็เมื่อแต่แง่งแง่ง
ปกติมันก็บ่ตายเขาขับขนาดเลย
เออ
แมนอยู่ รถค่าทำนั่นมันจะไปตายเนาะ
เออเออกูว่าพอตาตาพอตาตาเฮ็ด
สิไปโทษเขาบางอยู่กับบ่ได้เนาะเจ๊ เขาว่าเร่ง2 บาทเหมือนเขาอะ เร่งแล้วกันเขาเฮิงตื่นมันจังได้รับดับเขาอะ
เรามีลมได้ลมเตีย
นั่นแล้ว
รถคุณได้
เล่าแล้วเห็นมันนับกูพันกับผู้ที่เขากูความพันกูเลย ยืมมาแล้วรถ ก็แม่นมาบรถว่ะ
จอยนางเล่นไพ่เบิดคืนใช่นางเล่นไพ่เบิดคืนน่ะได้ยัง ชักเข้ากันอีตาหนัง
ฮัลโหล
มึงได้จากหนังได้หนังดี
เออว่ามันไม่ใน
กูเบื่ออีตานี่ไข่โทรศัพท์รุ่นใด
คือบ่ส่วนข้าวต้มซะมื้อนี้
แค่คนในงานกะบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย
รุ่นนี้พังแล้วไปตาย
มันเขาก็ความพันกูเลยนะเรามายืมไว้เลยตั้งแต่มื้อคืนนี่พวก
มึงมาครูแอด กูกับครูแอด
ยายเขียวไปไสเนาะผู้มากระจายข่าวเหล้าบีนะ
อืม
แม่ยายเขียว
ไปแล้วก็จ่ายแล้วแล้วก็ไป
กระจายแล้วแล้วก็
เอารถเก๋งถังเปิ้นๆน่ะสีปอนน่ะเพิ่นว่า
มาหา
เห็นอยู่บ่
เว้นได้ว่านเขาเห็นอยู่ใกล้เพื่อนห้างว่านนี่กูว่าเก่งนี่สิฮักแต่ยังทาง
แล้วเขาเจ้าลาดเขาเจ้าอันนั้นกันนะฮอดไสเนาะเห็นอยู่บ่
มันแม่นอันนี้บ่โหลดลาวบีน่ะ
จับได้อยู่บ่หรือจั่งใดเนาะ
จักยันโบแมนเขา
เข้ามาทางในพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เผา
เผาศพ
นั่งเผาศพ
พ่อใหญ่เตี้ย เราพ่อใหญ่เตี้ยได้เสียชีวิตเลยคืนนี้ เลยมาเผาเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันญาติพี่น้อง
มื้ออื่นนี่ก็ยังอยู่เนาะมื้อฮื้อ
แม่น
ยังอยู่เบิดมื้อ แล้ว
วันพฤหัสพี่น้องส่งสการ
แต่งนั่นแต่งนี่หากับเขาพิธีแล้ว ก็เลยนั่งพักผ่อน นั่งซุ่มนั่งลิ้นกัน
เอื้อน้องหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมาเผาอยู่นำกัน เด้พี่น้อง FC หลายคนบ่อยากเห็นรูปแล้วนะสิซูมให้เบิ่ง
กระเฮียงไปเลี้ยงงัวนะ เอาว่ามันบ่หูมันเห็นหุ่งมัน เมื่อหูเห็นหูอยู่แล้วก็เห็นหูปานนั้น มันก็ผ่าตัดความอยู่มันก็พอได้เห็นหูแน่บางแง่ก็ได้แหล้วก็บ่ถอดซองตาแล้วเนาะ
เสื้อลายหอยตองยองอยู่กองร้อนได้เนาะแม่นบ่
แม่น
เป็นกองร้อน
เป็นกองร้อน
หัวหน้ากองร้อนพู้นแหละ
เขาในคณะอันแล้วเขาในคณะ หนักกองร้อนนั่นแหละ
ปกส
อืม ขยะ
มื้อแลงก็มาอยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องหั้นแหละ บ้าน ใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงก็พากันมา วงเขาเจ้าหั้นแหละเนาะ อื้อๆอยู่แหล้ว <coughs> อุ่นนำเขาเจ้าหั้นแหละนำวงหั้นแหละ
อุ่นน้ำมูกแต่คันบ่มีอันนั้นคือบ่มีผู้มีเลย
อืม
มื้อแรกนี่จักว่าพ่อบ้านนี่เลิศจีอดนอนบ่ได้ก็จักเนาะ จนเจ๊ปานนี้สิยังบ่นอนผ่าปานนี้
<laughs>
ยังบ่ได้นอนเนี่ยเออเออ
เออ
กับอีอิ่มเนาะคิดไว้เด้อค่ะ ตัวใหญ่ยังสิอยู่ได้หรือบ่ได้ได้ว่าต้องมาเด้อมื้อแลงนอนพักผ่อนต้องเคยจะ
เมียเพิ่นพี่น้องนั่งอยู่ทางหลังพู้นก็เด้ วันพฤหัสเอาลงป่าเนาะพี่น้องคันผู้ใดอยากกินทานหรือว่าอยากโมทานนำเพิ่นก็ โมทานได้เนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานสร้างพ่อใหญ่พามหั้นแหละพี่น้อง คือสิ จะว่า เฮาว่า ทีมงานสร้างเพิ่นน่ะเฮาว่าคือสิยุบบาดนี้เฮาว่าคันอีพ่อก็แรงก็บ่ถึงแหละ ฮะ
ทาคือกันเพิ่นนั้น
โอ้ยเราย่างไปออกฮ้อนแฮงเราล้มตึงโลด
ผู้ออกฮ้อนแห้งนะ
อือ
อันมือนะ ท้องใส่ไปตับมันไปตับอันนี้ โอ้ยมันสิเป็นไม่ใช่หาเรื่องเว้าไล่ตัวเองนะฮะ
แล้วอันแต่เก่ายังว่าพอตาต้าแล่นไปเบิ่งงอกเบิ่งงานให้เขามอใจก็แม่นอยู่ดอกเขามอใจเขาพูดว่าเขาก็เป็นแบบเป็นเหือเป็นแฮงหั้นนะบอกให้เฮ็ดแล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดหั้นนะ บัดซุเพิ่นไปเป็นหัวหน้าหัวนะ
ไข่แน่คืออันบักชายกับ
ผัดเมื่อยแหละ
ลา
เออ
บ่ลาก็บ่ได้แล้วน่ะผู้เดียวปุบปับปุบปับ
แม่น พ่อใหญ่เลินเลาก็อันส่ำอันนั้นเราอยากเฮ็ดยังว่า
บ่ออกป่าซ้ายเหี่ยวออกป่าซ้ายอยู่หั่นแล้ว
โอ้ยว่าทีมสร้างซุเพิ่นยุบแล้วบัดนี้
ต่างหมดแล้วบ่มีเวียก
อืมยุบแล้ว
เจ็บกันแล้ว ปวดจะขาซักยาเนี่ย แต่มันเป็นใน จักแล้วมันอยากเป็นน้ำแซ่บมื้อใดแล้วมันละนอละโอ้
อ้าวพี่น้องเอ้ย
บัดยามหนาวยามยังมาละปวดปวดมึนๆเลย คือสิเป็นรอยนี่แข้งกะรีบลงเลยได้กะ
แม่พุดเพิ่นสิเบิ่งที่มันใจละลาย
เบิ่ง
แม่เพิ่นก็เองแล
เด้อแม่พุดก็เด้อ้
ว
แม่พุดแม่ยังแน่
แม่พุดแม่พีด
แม่พุดแม่พีดก็ขอบใจละลายเอาขอบใจอีกเทื่อหนึ่ง ที่อัน
ขอบคุณหลายๆมาทำบุญนำ
ซื้อกาแฟ
ซอย
กัน
ซื้อกับเพิ่นสิซื้ออัน
ทำบุญนำกันก็ได้
กาแฟซื้ออัน
แนวกินแนวอยากเนาะ
แนวอยู่แนวกินมา
ให้คนกินในเฮือนดีเฮือนอันนี้ก็ได้
คนอยู่คนกินก็ได้ขอบคุณขอบใจละลาย
มาช่วย
สวยอยู่ดีมีแฮงเด้
มาช่วยแม่วัน
อให้ร่ำให้รวยไปเกิดวันก็ได้
ถึงไข่ถึงกาแฟถึงโอวัลตินแม่พุดแม่
อืม
ผิด
พีดก็ได้ขอบคุณขอบใจละลายอีกเทื่อหนึ่งแหละ
มีขามน้ำชู้เลย
เออบุญคำนำสู้
เออให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
แม่พุทธาบ่
ขอบคุณละลาย
โอ้ยพุทธากับแม่พีด
ดีมีแฮง ดีมีแฮง
ซื้อมาให้แล้ว พี่น้องเพิ่นน่ะแล้ว
อ้าว
พี่น้องกิน
เออโอวัลตินก็ได้ เป็นกาแฟเป็นไข่ก็ได้แต่ละมื้อก็ได้ กับชูรสก็ได้ เสียชีวิตแล้วเดี๋ยวนี้นะผู้คนซื้อมาให้ยังวันได้เสียชีวิต
อันนี้น่ะเสียแล้วว่า
แม่เตี้ยนะ เสียชีวิตแล้วเดี๋ยวนี้
ยาบอก ทำงาน
อ้าวพี่น้องเอ้ยสิได้ลาคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
วนกลับขึ้นมาแล้วบาดนี้
เห็นกันเท่านี้แหละ
เห็นกันต่อเห็นแล้วแหละ
อืม
เท่านี้แล้ว
ไปทางไปทางมัน
กันแหละ ไปก็สิเฮาผู้นั่งคือกันแหละยามใด
วนกลับ ขึ้นมา
แล้วมันจะคืนมาได้
เออ ไปแล้ว ไปทางไปทางมันละบาดนี้
เจียงแม่บักเต้บ่
เออ
อ้าวพี่น้องเอ้ยส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ออกไปนอกก่อน